สวัสดีครับวันนี้เราช่อง Teetee นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดธุรกิจ นี่ครับสวนสนุกซึ่งถามว่าทำไมผมได้สร้างไปแล้วเพราะว่าผมไม่ได้อัดไปแล้วครั้งหนึ่งผมตัดต่อเสร็จแล้วทีนี้มันแอปโปรแกรมมันเด้งแล้วมันก็หายนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องมาอัดใหม่เลยนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็พอดีแล้วที่ผมยังสร้างไม่เสร็จผมเหลือตรงนู้นที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับมา ก็เดี๋ยวเรามาต่อการสร้างกันเลยนะมา ตอนนี้ผมฟาร์มเงินไปได้เยอะแล้วน่าจะมันต้องพอแล้ว ถ้าไม่พอก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ มา เรามาต่อเติมตรงนี้ คลิปอาจจะสั้นนะ เพราะว่ามันน่าจะใกล้เสร็จแล้วเหลือแค่นี้ แต่ถ้าเกิดมีอีกก็นะ ชึบมา ซื้อด้วยราคา โอเค เฮ้ย น่าจะได้อีกอันนึงก็น่าจะหมดแล้วมั้ง ถ้าเดานะ ถ้าเดา เรามาเลือกต้องการ food แล้วก็เอา food เพราะว่า part ที่แล้วที่ผมสร้างไปอ่ะ แทบไม่มีอาหาร แรกๆมีอาหารแต่หลังๆแทบจะไม่มีเลยนะ มาแล้วเราก็พร้อมเปิดเรียบร้อยนะ ซื้อ area ฮะ แล้วก็เราต้องซื้ออันนี้ก่อนเงินมันจะได้เข้า ผมได้ซื้อ 7,000 นะ เกมนะ อ๋อ อันนี้ rare เราก็ซื้อเลย เป็นเกมตีค้อน ค้อน อ๋อ ไอ้ที่ตีนั่นใช่ไหม โอเค พร้อมเปิด เรามาซื้อตรงกลาง ชึบชึบ ชึบ เสร็จแล้วก็มาเลือกร้านอันนี้ราคา 100,000 more food โอเค แล้วก็ซื้อไปนะครับผม อันนี้เป็นร้านโดนัทอีกแล้วนะครับผมจำได้ผมซื้อร้านโดนัทไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็ร้านก็พร้อมเปิดเรียบร้อย ร้านโดนัทผมซื้อครั้งหนึ่งอยู่แถวนั่นไงตรงนู้นเห็นไหม น่าจะโดน น่าจะใช่นะ น่าจะร้านโดนัท มาต่อกันเลย เราจะมาซื้อร้าน มอเกม อาจจะเป็นนี่ นะ เป็นเกม อันนี้ก็ซ้ำอีกแล้วเนี่ย ตอนแรกแทบไม่ซ้ำเลยหลังๆ เริ่มกลับมาซ้ำแล้ว โอเค พร้อมเปิดครับ ต่อไปเป็นตรงกลาง นะ ชึบ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาซื้อ more merch merch less game มันก็เอาฟู้ดได้ไหม น่าจะได้มั้ง เพราะมันไม่มีไอ้นี่ มันบอกอะไรนะ มาเรียบร้อย เกือบเรียบร้อย โอเค เสร็จละ ทำไมไม่ค่อยมีเสียงอ่ะ นี่ไง เปิดเสียงเบามาก ร้านสุดท้ายก่อนที่จะเปิด more merch merch ก็อันไหน เอาอันนี้ไหม สักอันนี้มียังไม่รู้งั้นเอาไปก่อนแล้วกัน ก็ผมไม่ได้นี่เลย ก็ซื้อไปแล้วกัน นะคะ ซื้อ แล้วก็ซื้อพร้อมเปิดฮะ ต่อไปแล้วก็มาแกะกล่องของขวัญกันเลยของกล่องของขวัญยักษ์ อันนี้เหมือนจะเป็น อ๋อ เออคล้ายๆม้าหมุน คล้ายๆม้าหมุนเนี่ย ผมไม่รู้ชื่อมันเรียกว่าอะไรนะ มาโอเคเรามาต่อกันเลยคุณผู้ชม มาแล้วก็มาซื้อทางตรงนี้แล้วก็ มาเรามาซื้อป้ายให้เป็นมันคือสวิง มาเสร็จแล้วเราก็มาซื้อที่นั่งให้ลูกค้านั่งถ้าไม่งั้นลูกค้ามาสวนสนุกเราก็ไม่มีที่นั่งก็เหนื่อย แล้วก็เรียบร้อยฮะ เออจริงๆแล้วสวนสนุกเราไม่มีห้องน้ำนะ อะไรทำไมอันนี้ผมเพิ่งนึกได้วะว่าสวนสนุกเราไม่มีห้องน้ำ แต่ว่าเกมนี้เขาคงไม่ได้ใส่มาหรอกเอ้ยเดี๋ยวเราลืมซื้อพวกนี้ว่ะ มันคือไฟนั่นเองเราลืมซื้อไฟ แล้วก็ teleport ด้วย teleport ตรงนั้น teleport ควรซื้อเลยเพราะว่ามันสำคัญ เก็บเงินก่อน2 ล้านฮะ แล้วก็ซื้อ teleport ราคา แพง ไปฮะ ต่อไปก็ต้องซื้อที่เขาแนะนำคือไปแกะตรงนั้นแต่ว่า ไม่เป็นไรเราขอซื้อนี้ก่อนแล้วกัน เป็น lamp post ก็คือไฟเหมือนกัน เรียบร้อยเราปลดล็อกอันใหม่เลยนะ ซื้อราคา1 ล้านอะ แล้วก็เราต้องซื้อ teleport ด้วย teleport สั่ง ถ้าไม่มี teleport เราก็จะเดินยากเย็นเลย นะ เดี๋ยวต้องดูด้วยว่าแรงไม่ได้ซื้อไหนถ้าไม่งั้นเราจะพลาด นะ ชึบ ชึบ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 แล้วเราก็มาเลือกเป็นร้านเกม ทุกอันนั้นเราก็เอาตรงกลาง กลมตรงกลาง เกิดอะไรขึ้น อ๋อนี่ไง เมื่อกี้เน็ตหลุดนิดนึง เน็ตผมมันจะช้านิดหน่อย มา แล้วก็พร้อมเปิดสำหรับร้านยิงเกมยิงธนูนะครับ มาแล้วก็มาซื้อตรงนี้ มาซื้อ 2K Build more merch less game merch less game แล้วอันนี้มันมีแต่อันนี้งั้นเอาเป็นร้านไอปลาแล้วกัน นี่ไงโอเคความสุดรถก็อย่ามาว่านะเพราะว่าเกมเขาไม่ได้ใส่มา มา ซื้อเสร็จเรียบร้อยพร้อมเปิดสำหรับร้าน Fish and Clip นี่ไง น่ากินมากเลย เห็นก็หิวเนาะ ผมก็หิวแล้วตอนนี้ มามีร้านตุ๊กตาหมีร้านตุ๊กตาหมีมีแทบทุกร้านทำไมไม่เปลี่ยนร้านบ้าง มาต่อไปเป็น merch แล้ว build more merch แล้วก็อันนี้อ่ะโอเค มา ก็เป็นร้านหนวดปลอม มาพร้อมเปิด เรียบร้อย ร้านต่อไปอยู่ตรงนู้นซื้อ area ซื้อทีหลังเราซื้อร้านก่อนสำคัญ Build more merch เกมก็อันนี้ปลาร้านตกปลาใช่ไหมเกมตกปลาไม่ใช่ เกมตกปลาแล้วก็ซื้อ ตกปลาแล้วก็พร้อมเปิด ต่อไปแล้วก็ไปซื้อตรงนู้น ชึบชึบ แล้วก็ซื้อ trash can มา แล้วก็ merch ก็อันนี้ เราจะไปแบบเร็วมากๆเพราะว่า ขี้เกียจตัดต่อไม่อยากให้คลิปมันยาวมาก ผมก็ขี้เกียจผมก็ใส่ intro ผมก็ใส่ outro subtitle แล้วก็ใส่เพลงแค่นั้นแหละผมไม่ใส่ sound effect หรือตัวหนังสือใดๆทั้งสิ้น นะ มาลำเปิดอันสุดท้ายจะเป็น food งั้นขอเป็นเบอร์เกอร์แล้วกันเบอร์เกอร์ไม่ค่อยมีเลย เบอร์เกอร์เนาะยอดนิยมในต่างประเทศแต่เอาจริงๆผมไม่ค่อยกินเบอร์เกอร์นะ นั่นผมก็ไม่ดูเรื่องรสชาติเป็นไง อาจจะเคยกินหรือมั้งจำไม่ได้นะ ช่าง เราจะปลดโอ้โหมันแคบขนาดนี้มันจะไปได้หรอมันต้องน่าจะต้องปลดล็อกมั้ง หรือว่าไม่มีละหมดแค่นี้ละ หมดแล้วละมั้ง เดี๋ยวเรามาซื้อของทั้งหมดก่อน อันนี้ซื้อเป็น lamp post ชึบชึบแล้วก็โอ้โห ตรงนี้เราเสร็จแล้วเหลือซื้อตรงกลาง แนะนำให้เราไปซื้ออะไรเรายังไม่ได้ซื้ออะไรอ๋อตรงนู้น โอ้โหขี้เกียจเดิน ดีนะที่มันบอกถ้าไม่บอกนี่ผมไม่ถ้าผมไม่กดนะผมไม่รู้เลยว่าผมยังไม่ได้ซื้อตรงนี้ ผมว่าแล้วทำไมมันมืดไปเราไปต่อ เรามา ตรงนี้มันน่าจะเป็น มันคล้ายๆมันมีเสาคล้ายๆคล้ายทุกอันอะ อ๋อ อะไรนะมันเรียกว่าอะไรนะลืมชื่อ ไออะไรนะ ลืมคือลืมชื่อ คือรู้แหละมันคืออะไรแต่ลืมชื่อ มาซื้อป้าย Pirate Ship นั่นไงปุ่มสีม่วงมันคืออะไรนี่25 ล้าน อ๋อ Rebirth Unlock โอเคงั้นเราก็กลับไปที่ จุดเกิดนะครับ เราปลดล็อกตรงนั้นผมว่าอยู่ทำไมเราซื้อไม่ได้เราต้องปลดล็อกก่อนนี่เอง ถือว่าแล้วใช่ไหม ตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยว มันคืออะไร มันคือเอียงนี่ มันเราลองเข้าไปดูซิ ชึบ rebirth อ๋อ ต้อง100ก่อน อ๋อ เสียเวลาเดินมากเลย ถ้าแบบ เกิดมีปุ่ม teleport ก็ดีนะ ผมขี้เกียจเดินไปเครื่อง teleport อ่ะ มันจะแบบเสียเวลา นะ เราไปตรงนั้นเลย ATM ตอนนี้มี5ล้านละ จากฟาร์มมาเกือบ200ล้าน ตอนนี้หายไปหมดเหลือ80ล้าน มา เราไปที่1แล้วเราก็กลับมาตรงนี้ ไม่มีอะไรให้ซื้อ งั้นเราก็มาตรงนี้ ไปฮะ มา เรามาเริ่มซื้อกันเลย ทางเข้าก็มีสีสันสวยงามดี ว่าแต่อะไรมันฟรี อย่างแรกที่ฟรีเราต้องซื้ออะไร เดี๋ยว แล้วเราต้องซื้ออะไร เป็นคือไอเนี่ย เราต้องเอายังไง เดี๋ยวผมงงกับเกม แล้วมันเอายังไงวะ เดี๋ยว ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้มาทำ EP 3 วันนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนละกัน เพราะผมไม่รู้มันซื้อยังไงเนี่ย ผมไม่รู้ไอ้ point ตรงนั้นมันเก็บยังไงนะ วันนี้ก็มีแค่นี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe และกระดิ่งให้ผมได้สำหรับวันนี้ ไปก่อนอยากให้อัดเกมอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้วันนี้มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย